วิธีเทรดหุ้นง่ายๆ แบบไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ วันนี้ผมจะชวนพวกเรานะครับมารู้จักการเทรดหุ้นแบบที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอตลอดเวลา เพราะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าการเทรดหุ้นคือการทำกำไรระยะสั้น ดังนั้นเราต้องเฝ้าหน้าจอดูกราฟนู่นนี่นั่นทำงานประจำไปด้วยเทรดหุ้นไปด้วยไม่ได้ หลังจากผมสนใจเรื่องการเทรดหุ้นนะครับเมื่อประมาณสักสิบปีก่อน แล้วเรารู้สึกว่าเราก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะเราก็ทำงานอยู่ด้วยนะแล้วงานเราก็ยุ่งมากเลยอ่ะแต่ว่าก็อยากหาความรู้อยากลองเทรดหุ้นดูก็ไปค้นพบว่าเฮ้ยที่จริงมันก็มีวิธีที่ทำงานประจำไปด้วยแล้วก็เทรดหุ้นด้วยได้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าให้พวกเราฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องยากให้ง่าย by Coach Champ ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่ผมมาเล่าให้พวกคุณฟังเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนแบบง่ายๆเป็นประจำครับ วิธีที่ผมใช้ในการเทรดหุ้นในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการนี้ครับ คือก็ทำงานไปด้วยไง แต่อยากเทรดหุ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นผมจึงเลือกการเทรดแบบ swing trade ครับ จริงๆแล้วเนี่ยสายเทรดเดอร์เนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นหลายแบบนะครับ ผม define ง่ายๆเป็น สอง กลุ่มแล้วกัน กลุ่มแรกคือ day trade คือพยายามจะเทรดเอากำไรในวัน คือเรียกว่าซื้อซื้อขายขายให้จบภายใน หนึ่ง วัน กับกลุ่มที่เรียกว่า swing trade กำลังจะบอกว่าไม่ต้องจบใน หนึ่ง วันก็ได้ขอแค่ให้ราคาไปถึงเป้าที่เราตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นเป้าที่ทำกำไรหรือเป้าที่ต้องยอมแพ้ขาดทุนถึงเมื่อไหร่ก็ยอมเมื่อนั้น ซึ่งผมเลือกเป็นสาย swing trade แล้วผมก็มีกรอบของผมว่าวันที่ผม swing trade อยู่เนี่ยแล้วถ้าราคามันไม่ไปไหนเลยไม่หือไม่อือเลยเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยก็จะเลิกเพราะรู้สึกว่าเงินที่เราใส่ไปเพื่อไปซื้อหุ้นเนี่ยมันควรจะเอาไปทำประโยชน์ได้มากกว่านี้ไม่ใช่ไปซื้อแล้วก็แบบนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกเลยแปลว่าเราทำการบ้านมาผิดเพราะถ้าเราทำการบ้านมาดีเนี่ยตอนก่อนจะไปซื้อเนี่ยแปลว่าเราต้องเห็นแนวโน้มว่าโอกาสราคามันจะวิ่งขึ้นเราถึงซื้อถูกไหมเราไม่ใช่ตั้งใจซื้อเพื่อให้ราคาอยู่นิ่งๆถูกไหมแล้วจะซื้อแล้วดันอยู่นิ่งๆก็แปลว่าคุณทำการบ้านผิดนะผมก็ให้เวลามาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี่แหละถ้ามันไม่ไปไหนก็ยอมแพ้จบกันเอาเงินออกมาแล้วไปเริ่มที่หุ้นตัวใหม่วิธี swing trade ของผมเนี่ยทำยังไงนะครับปกติผมจะดูกราฟใน time frame day เพื่อให้มันใหญ่มานิดนึง time frame day คือกราฟหนึ่งแท่งที่พอตมาเนี่ยครับในกราฟเทคนิคเนี่ยมันคือแทนหนึ่งวันคือราคาในช่วงหนึ่งวันการที่เราจะเห็นกราฟสวยๆแบบนี้แปลว่าเราจะต้องผ่านมาหลายวันเพื่อให้เกิด indicator หรือเกิดแนวรับแนวต้านหรือเกิดอะไรสักอย่างที่เราเรียนมาแล้วบอกว่านี่คือจุดซื้อก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับการที่เป็น swing trade ที่ time frame day เนี่ยมันช่วยทำให้เราถูก cut ยากถูก cut loss นะฮะยากนิดหนึ่งสมมุติว่าเราตั้งเป้าว่าขาดทุนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดที่เราซื้อเนี่ยเราจะยอม cut loss โดยทั่วไปหุ้นในบ้านเราเนี่ยดีๆหน่อยนะฮะถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบผิดปกติโหดๆร้ายๆเนี่ยวันหนึ่งหุ้นลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเจอไม่ได้บ่อยแปลว่าในขณะที่เราทำงานอยู่เนี่ยครับเรามักจะไม่โดน cut loss แบบประหลาดประหลาดนึกออกไหมแปลว่าเรายังพอมีเวลาเว้ยเช่นแปดโมงเช้าเราทำงานถูกไหมถึงเที่ยงตอนเที่ยงอาจจะมาเช็คหุ้นทีหนึ่งก็พักไงพักก็เช็คได้นึกออกไหมน่าจะยังไม่ถึงกับโดน cut หรอกโอกาสมีต่ำมากนะครับเคยโดนบ้างแต่ค่อนข้างน้อยแปลว่าจริงๆแล้วเห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ เราแค่วางแผนทำการบ้านคอยตรวจสอบตามเวลาที่พอมีตอนก่อนเดินไปประชุมไปเข้าห้องน้ำพักเที่ยงอะไรเงี้ยเราก็ดูได้ครับสิ่งที่ผมทำในสมัยนั้นเนี่ยหลังจากที่เรียนเรื่องกราฟเทคนิคมาแล้วนะครับผมก็ทำการบ้านวันเสาร์อาทิตย์ครับสมัยก่อนนู้นนะลูกชายผมก็เรียนเตะบอลนะวันเสาร์ผมไปนั่งเฝ้าสองชั่วโมงก็นั่งทำการบ้านหุ้นทีละตัวครับตั้ง target ไว้ว่าทำวันละร้อยตัวนะครับเพื่อหาว่าหุ้นตัวไหนดีน่าสนใจตรงเงื่อนไขที่น่าจะ work ในการเทรดในสัปดาห์ถัดไปเห็นไหมไม่ได้รบกวนเวลางานประจำพอได้หุ้นเหล่านั้นมาแล้วครับวันจันทร์หรือวันปกติที่ทำงานนะครับแต่สตาร์ทจากวันจันทร์ก่อนเลยนะวันจันทร์เราก็ดูว่าเฮ้ยตัวไหนน่าสนใจบ้างพอถึงเวลาเราก็เข้าซื้อหุ้นเหล่านั้นตามจุดที่เราวางแผนมันไม่ได้กินเวลาไม่ได้รบกวนเวลางานประจำมากมายเท่าไหร่นะพอซื้อเสร็จผมก็ตั้งขายเลยที่เป้าสมมติซื้อสิบ บาทแล้วบอกเป้าคือสิบสองซื้อมาปุ๊บตั้งขายเลยสิบสองบาทจบก็ไปทำงานครับมาดูเฉพาะตอนเข้าห้องน้ำตอนเบรกตอนพักเที่ยงตอนอะไรเงี้ยเพื่อมอนิเตอร์ว่าเอ้ยมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมหรือมีหุ้นตัวที่อยู่ใน list ทำการบ้านวันเสาร์อาทิตย์อะมาตรงจุดที่แบบเฮ้ยถึงจุดซื้ออีกแล้วเว้ยซื้อเท่านี้เองผมทำเท่านี้แหละครับก็สามารถเทรดหุ้นได้แบบที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอมากไม่รบกวนงานประจำทำการบ้านแค่เสาร์อาทิตย์ซื้อแล้วตั้งขายที่เป้าทิ้งไว้เลยมันมอนิเตอร์เฉพาะเฮ้ยแม่งขาลงลงมาถึงจุด cut กูอย่างวะหรือปัจจุบันเนี้ยมันสามารถตั้ง cut loss แบบ automatic ได้นะตั้งจุดเป้าเป้าขายนะครับตั้ง target ที่จะขายตั้งจุด cut แล้วได้เลยตั้งแต่ในตัวแอปพลิเคชันนะครับก็ไปติดต่อสอบถามข้อมูลเหล่านี้ในเขาเรียกอะไรอะ marketing ของท่านนะบริษัทโบรกที่ท่านเปิดบัญชีไว้นะก็สอบถามเขาเรื่องนี้ก็ทำได้ไม่ยากแปลว่าอะไรครับจริงๆเราทำการบ้านหลังเลิกงานและวันเสาร์อาทิตย์เพื่อมาเทรดแบบ swing trade ในวันธรรมดาโดยที่ไม่รบกวนงานประจำเท่านี้เองครับเราก็สามารถเรียนรู้ฝึกฝนในการเทรดหรือใครที่ฝึกฝนจนมีประสบการณ์แล้วก็สามารถทำกำไรในการลงทุนแบบระยะสั้นในตลาดหุ้นได้โดยที่ไม่รบกวนงานประจำก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้พวกเรามีไอเดียนะครับฝึกฝนเริ่มเทรดแบบที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอได้ครับแล้วก็ทำกำไรในตลาดหุ้นได้ง่ายมากขึ้นดีมากขึ้นนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นส่วนใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับมือใหม่หัดเล่นหุ้นจะเป็นห้อง Open Chat ที่ผมเปิดเอาไว้ให้กับเหล่ามือใหม่ทั้งหลายที่สนใจในการลงทุนหุ้นไม่ว่าจะเป็นออมหุ้นระยะยาวหรือเทรดหุ้นระยะสั้นซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ให้พวกเราจอยข้างล่างนี้แล้วใน description นะครับส่วนใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นแบบส่วนตัวนิดนึงเพราะมีข้อมูลเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเองอยู่เช่นแบบจนช่วยให้ปรับพอร์ตยังไงดีว่าโค้ชตอนนี้มันแดงอย่างนี้แล้วจะแก้ยังไงเกิดอะไรและทำยังไงได้บ้างนะก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี แอด Coach Champ มาทักถามกันได้นะครับหลายครั้งอาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่ามีคนถามมาเยอะครับแต่ผมตอบทุกคนแน่นอนไม่ต้องห่วงหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะช่วยให้พวกเราเทรดหุ้นได้ดีขึ้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อสนับสนุนกันแบบง่ายๆครับกดแชร์ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวดีๆไปด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุนที่ผมนำมาย่อยพวกเราฟังแบบง่ายๆเป็นประจำเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ